สวัสดีครับแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นุชครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของแม่นุชครับ ก็ถือว่าแม่นมากเนาะครับท่านผู้ชม เข้าทั้งคลิปต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายครับคุณแม่นุชมี2คลิปครับ เลขเข้า85ทั้ง2คลิปเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ 85
ครับ ก็ถือว่าคุณแม่ฝันแม่นมากครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มี FC หลายท่านครับถามถึงคุณแม่เนาะครับวันนี้ผมก็เข้ามาหาคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าได้แนวทางตัวเลขความฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณป๋า FC ครับจากจังหวัดราชบุรีครับ ที่ฝากเงินมาให้คุณแม่นุชครับแล้วก็มีป้าธีรดาครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากเงินมาให้คุณแม่นุช ครับก็ เยอะ
จ้าเยอะพอสมควรโอ้ยเยอะสำหรับแม่เลยล่ะดีใจแห้งขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
ประมาณหนึ่งเนาะแม่เนาะ ครับ ครับ ตัวผมเองก็ขออนุโมทนาบุญกับป๋า
ค่ะ
FC จากจังหวัดราชบุรีด้วยครับ
ค่ะ
ป๋าใจดีมากๆครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เมตตาคนเล่าฝันในช่องของเขยอีสานใต้
จ้า จ้า
หลายครั้งมากๆครับ
จ้าขอให้ร่ำให้รวยเนาะให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
ครับ ขอให้ ชีวิตมีแต่ความสุขไม่เจ็บไม่จนเนาะแม่นุชเนาะครับ
อป้าเอ้ย จ้าจ้า จ้า
แล้วก็ป้าธีรดาด้วยเนาะ
จ้าป้าจิรดาด้วยให้โชคดีให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อป้าเด้อ
ครับสาธุเนาะแม่เนาะ
สาธุสาธุ
ครับแม่นุชก็ดีใจมากครับ
ดีใจค่ะ
เพราะตัวของคุณแม่ก็
กำลังลำบากเลย
ช่วงนี้ก็ลำบากด้วยเนาะแม่
ลำบาก
ครับครับเห็นแม่นุชบอกว่า เงินส่วนหนึ่งก็จะ ดูแล
จ้าดูแลย่า
ย่าเนาะ
จ้า
ก็คือ
ก็ดูแลเพิ่นตลอดไม่มีใครดูแลเลยมีย่าอยู่คนเดียว
ครับ เพราะว่าป๋า FC ก็บอกมาว่าให้แม่นุชดูแลย่าด้วย
จ้า จ้าดูแลตลอด
ครับ หาข้าวหาปลาให้ทานให้อะไรเนาะ
จ้า จ้าบ่มีไผเลยลูกเพิ่นบ่อยู่อยู่ใต้เบิดมีแม่ผู้เดียวกับนี่แหละกับผัวนี่แหละ
ครับ แม่ย่า
จ้าแม่ย่า
อ๋อครับครับโอเคครับอาทีนี้เข้ามาเว้าเรื่องฝันเนาะ
จ้า
ครับแม่นุชครับ แม่นุชบอกผมว่าแม่นุชฝันมื้อคืนนี่ก็คือต่องวด
จ้าฝันเมื่อคืนนี้เลย
ครับได้แนวทางแล้ว
จ้า
ครับจะให้แม่เว้าเลยเนาะครับ
จ้าจ้า
ครับแม่ฝันเห็นอหย่างแน่ครับผม
เว้าเลย อันแม่ฝันเมื่อคืนนี่คนข้างบ้านติดกันเลยแหละหัวติดกันเนาะเพิ่นเสียชีวิตไปและล่ะก็นับถือเพิ่นเป็นปู่
ครับ
ของก็เอิ้นปู่ปู่มาอยู่ใหม่ๆก็เอิ้นปู่ปู่เอิ้นตลอดบ้านเพิ่นป่วยเพิ่นเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตมาหลายปีแล้วล่ะ เพิ่นเสียชีวิตนะ
ครับ
บ้านนี้เพิ่นก็มาเมื่อคืนเนาะมาเข้าความฝัน มาเข้าความฝันก็ว่าเพิ่นก็เอิ้นแม่น่ะเอิ้นแม่จุ๊บจิ๊บเนาะเพิ่นว่าแม่จุ๊บจิ๊บเอ้ยคือมาอยู่ทุกข์อยู่ยากแท้เนาะโตคือลำบากแท้เพิ่นว่าอันไปเฮ็ดอิหยังมาคือลำบากคือจังบ่อยู่เป็นสุขเป็นหยังแท้ลำบากแฮงเนาะแล้วว่าโอ้ยปู่ก็ลำบากตัว อันมันบ่มีแม่ปู่จักสิเฮ็ดจังไดหาทุกวิธีทางแหละเงินปิ้งไก่ก็ขายบ่ค่อยดีโอ้ยปู่ก็เมืองซุมื้อแหละปิ้งไก่ก็ขายบ่ค่อยดีดอก เขามาเฮ็ดหยังก็ขายบ่ค่อยดีปู่ก็สงสารปู่สิเฮ็ดจังไดน้อสิซอยแบบใดน้อเพิ่นก็เลยว่าจังซี่น้อก็เลยว่าเอ้าปู่ซอยหนูในติก็เลยว่าเคยเว้ากับเพิ่นมีแต่หนูเนาะเว้ากับเพิ่นนะ
ครับ
ซอยหนูในปู่ปู่สิซอยวิธีใดโอ้ยปู่ก็ว่าปู่เก่งเติบอยู่ดอกบัดนี้เพิ่นใส่สูทเต็มยศเด้เพิ่นเป็นอบต
ครับ
เพิ่นเป็นอบตใส่สูทโอ้เต็มชุดอบตเพิ่นนั่นล่ะเลยว่าอุ้ยปู่ก็เท่เนาะรอเนาะก็ว่าในความฝันน่ะนะย่องเพิ่นโอ้ยก็เท่รอคือเก่าล่ะปู่ก็เป็นคนคือเก่าคือเก่าล่ะเพิ่นก็เลยว่าจังซี่นะบัดเพิ่นว่าเอากระดาษมาเด้อ มันถูกมันยากหลายเอาไปแก้ได้เงินได้ทองแล้วก็พอได้ กินได้อยากเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเพิ่นว่าเลี้ยงย่าอยู่นำนี่เพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็เอากระดาษให้แม่
ครับ
โอ้แม่ก็เอากระดาษให้เพิ่นบ่แม่นเพิ่นว่าเอากระดาษมา แม่ก็ได้กระดาษปุ๊บเอาไปวางให้เพิ่นนี่เด้อเพิ่นว่าเอาไปแก้จนแก้ทุกข์เพิ่นว่าแก้เฮาบ่มีเงินเอาไปเฮ็ดเอาเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเลขนั้น เพิ่นบอกเลขมันแม่เนาะ374เพิ่นบอกนะ เพิ่นเขียนเลยได้374เพิ่นเอาปากกาเขียนเลย
ครับ
ปากกาเขียนบัดนี้ <coughs> พอนางข้าวนึงเพิ่นเขียนให้ปุ๊บบัดนี้จักเอื้อยน่ะเพิ่นย่างมาแต่ทางใดเอื้อยเจ้าของน่ะ
ครับ
เอื้อยคนอยู่มุกดาหารน่ะเพิ่นย่างลูๆมาเพิ่นใส่กระโปรงงามได้เพิ่นย่างมาเอ้าเอื้อยคือมาล่ะปู่ก็เลยว่ามาแต่ทางใดนอนน่ะเนาะมึงมานี่นุชมานี่มานี่เพิ่นว่าเอาเป็นหยังล่ะเอื้อยมึงเว้ากับผีได้น่ะมึงไปเว้าเฮ็ดหยังล่ะกับผีมึงมามาดึงแขนไปเฮือนเอื้อยเอื้อยสิพาไปมึงฮู้บ่ว่านี่มึงเว้ากับผีผีนี่อยู่รอบ้านเอื้อยเด้นี่เพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็ดึงแขนไปเพิ่นว่าให้มึงนั่งอยู่ตารางนั่งอยู่ตารางเฮือนเพิ่นสองชั้นเนาะ
ครับ
นั่งอยู่ตารางนี่ห้ามขึ้นเทิงห้ามขึ้นเทิงเทิงเพิ่นว่าบ่ต้องขึ้นเทิงเลยนั่งอยู่ตารางเพิ่นว่าก็เลยว่าโอ้ยเป็นหยังคือบ่ให้ขึ้นเทิงเอื้อยอยู่นั่งอยู่ตารางนี่แหละเพิ่นว่าจังซี่ บ่ต้องไปไสเลยให้นั่งตารางเพิ่นว่าเอานั่งตารางก็นั่งแม่ก็เลยสะเดิดตื่นเลยบอกให้นั่งตาราง
ครับ
แม่ตื่นเลย แม่ก็เลยว่าเลข61น่ะมันสิอยู่ล่างบ่บ้านเลขที่คันฝันเห็นเอื้อยยามใดมันออก61
อืม 6116
ชุดนั้นมันออกน่ะนะ
ครับ
ฝันเห็นเอื้อยยามใดมันขนหัวลุกเลยเด้มันสิออกตลอดเราสิบอกเลขตลอดเราบ่ทันเสียชีวิตเด้แต่เราหันมาให้เลขตลอดเลย
ครับพี่สาว
นี่ พี่สาวข้านติดกันมาเลยนี่เราเป็นคนเราเป็นพี่
ครับ เรา อายุ จักปีแล้วครับแม่ปีนี้
เราอายุนั่นบ่เราก็เป็นพี่แม่ปีเดียวเอง59
อ๋อก็คือพี่สาว
58 59
แม่น่ะอายุ50
แม่น0 0อัน
58ย่าง 59
09 เนาะแม่นแม่น09มันอย่าง59เนาะแม่นถูกต้อง
เราเกิดพศ
09 09แล้วแม่10เนาะพศ10เพิ่นก็09เพิ่นเกิดก่อนปีนึงแต่สมัยตะกี้เพิ่นบ่มียาคุมหัวปีท้ายปีนะ
อืม ครับครับ
นั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดจังซั่นนะมันก็เพิ่นก็เลยบอกตัวนี้บัดนี้
อืม ครับ
แต่แม่ว่าอายุคนตายนั่นที่ปู่จิตน่ะเราชื่อจิตเรามาบอกเลขน่ะอายุตอนเราตายอายุ62
อ๋อครับครับ ก็คือคุณแม่นี่ฝันในรอบนี้นี่ได้ตัวเลข
ได้ตัวเลข
จากคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตแล้วปู่คนนี้เราก็มักเล่นเลขเวลาอยู่กับแม่ตอนสมัยเราบ่ทันเสียน่ะ
ครับ ครับ เราเขียนเลขให้เนาะ
เรา เขียนเลขให้เลยเราว่าเอากระดาษมาเรา
ครับ เราตายไปตอนอายุ62ปี
62 ปี
ครับ
อายุเรา
หลังจากคุณแม่กลับมาเห็นพี่สาว พี่สาวพาไปบ้าน
พาไปบ้านดึงแขนไปเลยเพิ่นว่าเว้ากับผี
ครับ บ้านเลขที่อะไรนะครับแม่
61
บ้านเลขที่ของ พี่สาวก็คือบ้านเลขที่61 แล้วก็
แม่นคันฝันเห็นเรามันสิออก
ครับแล้วก็เวลาฝันเห็นพี่สาวคนนี้ทีไรเลขชอบออก61ที่คุณแม่บอกเนาะ
61 แม่น
ครับตัวเลขคือตามนี้เลยเนาะ
จ้าตามนี้เลย
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเลขความฝันต่องวดของแม่นุชครับฝันเมื่อคืนนี้เองครับหลังจากที่เลขออกครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
เลขที่คนตายเขียนให้ก็คือ374ครับท่านผู้ชมครับ
374
แล้วก็ คุณแม่ตีเพิ่มเติมให้ก็คือ61ครับเป็นบ้านเลขที่ของพี่สาวที่พี่สาว
จ้า
พาไปบ้านเนาะ
ไปบ้าน
ครับแล้วก็คุณแม่บอกว่าถ้าฝันเห็นพี่สาวทีไรเลขชอบออก61ด้วยครับท่านผู้ชมก็ระวัง91ไว้ด้วยเนาะครับ
จ้า จ้า
ส่วนอายุคนตายคนที่ เขียนเลขให้แม่นุชครับ ก็คือ62ปีครับท่านผู้ชม
62 ปีตอนเสียชีวิต
คุณแม่นุชบอกว่าถ้าเป็นเลข3ตัวอาจจะเป็น062ก็ได้
แม่น
ก็ระวังเลข9เหมือนเดิมครับสำหรับเลข6ครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นคลิปความฝันต่องวดของแม่นุช
ค่ะ
ในงวดของวันที่2 พฤษภาคม 68 เนาะ
จ้าวันที่ 2เนาะเลขออกวันที่2วันแรงงาน
ครับ เพราะว่าวันที่1มันเป็นวันแรงงาน
จ้าวันแรงงาน
ครับงวดนี้มันออกวันที่2 ครับ
จ้า จ้าออกวันที่2
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพิจารณาเบิ่ง
จ้า
ครับเพื่อมีโชคมีลาภกับแม่นุชในงวดนี้อีกเนาะแม่
จ้าจ้า
งวดนี้ขอให้แตก3ตัวเนาะแม่
แตก3ตัวปังๆเด้อ FC ให้ถือ3ตัวเด้อ
ครับ
ปังๆเฮงๆนี่จะเถื่อ
ครับ
3ตัว
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับสิขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับขอให้FC ของเขยอีสานใต้ครับแล้วก็ FC ที่เบิ่งคลิปแม่นุชเนาะ
จ้าจ้า
ขอให้มีแต่ความสุขครับร่ำรวยเงินทองครับบ่เจ็บบ่จนครับขอบคุณแม่นุชมากๆครับผมขอบคุณครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ